สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกนะครับวันนี้ วันนี้จะพาเดินทางไปจังหวัดยโสธรครับ ตอนนี้ก็ออกจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ก็จะผ่านเส้นทางบายพาสไปทางหาดภูเดือ ไปผ่านเซ็นทรัลอุบล แล้วก็จะออกไปเส้นทางอำเภอเขืองในครับ ตอนนี้ก็จะผ่านสี่แยกศรีสะเกษนะครับ เลี้ยวซ้ายนี้ก็จะไปจังหวัดศรีสะเกษ เราจะวิ่งตรงครับ วิ่งตรงไปทางสะพานข้ามแม่น้ำมูลที่หาดภูเดือ แล้วก็จะไปออกไปทางเซ็นทรัลครับ ไปกันครับเส้นทางเส้นนี้สมัยก่อนยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีบายพาสอุบล ตอนเป็นเด็กผมยังเคยมานี่ฮะ ลำมูลน้อยตรงนี้ผมเคยมาหาปลาอยู่ครับ เคยมาหาปลา สมัยก่อนยังไม่มีเซ็นทรัลยังไม่มีบายพาสตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกบายพาสที่จะไปยโสธรนะครับ วิ่งตรงก็จะไปอำนาจเจริญ เราจะเลี้ยวซ้ายออกอำเภอเขืองในครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างอุโมงค์ครับใครผ่านไปผ่านมาก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะสร้างมาสองปีแล้ว ยังไม่เสร็จ ได้กันครับ เราเลี้ยวซ้ายออกไปทางอำเภอเขืองใน ไปกันครับอากาศเช้าๆอย่างนี้เข้าปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวผมคงต้องหาอะไรกินก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มบางจากแล้วก็ที่ร้านกาแฟครับผม ร้านกาแฟเปิดหรอบ่ มานั่งกินกาแฟก่อนหรอเว้ย อุ้ย เดี๋ยวเด้ออ่ะ
เรียบร้อยค่ะ แบบลูกค้านะ ขอบคุณค่ะ
จอดกินกาแฟก่อน <laughs> เปิดเลยใช่ไหมครับ เปิดเลยใช่ไหม นึกว่ายังไม่เปิด <laughs> หลังจากเพิ่มพลังรถเพิ่มพลังคนด้วยกาแฟแล้วนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อกันครับ ยังเช้าๆอยู่เลยครับ ยังเช้าๆแดดยังอ่อนๆอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เส้นทางอุบลราชธานีไปยโสธรก็จะเป็นสี่เลนตลอดเลยนะครับบางช่วงก็เป็นหกเลนครับ ขับสบายๆครับเช้าๆแดดอ่อนๆนี้ก็ขับไปเรื่อยเปื่อยครับไม่รีบครับ เช้าๆอย่างนี้รถไม่เยอะครับ รถไม่เยอะขับสบายๆร้อยสิบร้อยยี่สิบเต็มที่ผมก็ไม่เกินร้อยสี่สิบครับเส้นทางนี้ผมไม่ชอบขับเร็วครับร้อยยี่สิบกว่าๆร้อยสามสิบ โอ้เจอขบวนจักรยานครับเจอขบวนจักรยานครับหลายคันนะครับเนี่ย ช่วงนี้จะเข้าอำเภอเขื่องใน ก็ยังมีการก่อสร้างถนนกันอยู่นะครับ ก่อสร้างเกาะกลางถนนครับ ตรงนี้ สักสองสามปีที่แล้วเนี่ยเกาะกลางถนนแถวนี้ยังยังไม่มีครับ ตรงที่จากอุบลจะเข้าอำเภอเขื่องใน ก็รถเยอะนิดหน่อยครับ เข้ามาก็ระมัดระวัง เจอไฟเขียว อ่าพอดีไปเลย ไม่ต้องจอด ไม่ต้องชะลอครับ เรื่อยเปื่อยครับ เรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อย ขับรถในเมืองต้องระมัดระวังหน่อยครับ ต้องเข้าใจนะครับ การขับขี่รถของคนต่างจังหวัด อยากจะเลี้ยวซ้าย อยากจะเลี้ยวขวาก็เลี้ยวเลยครับ ไม่มีการมองซ้ายมองขวา เราคนขับรถใหญ่ก็ต้องระมัดระวังเองครับ แถวนี้เข้าชุมชนจะมีรถสิบล้อรถอะไรที่ขนของกันนะครับ ต้องระมัดระวัง ช่วงนี้ไม่มีเกาะกลางถนนนะครับ สามแยกตรงนี้ก็มีการสร้างใหม่นะครับ วิ่งตรงเราจะไปจังหวัดยโสธร เลี้ยวขวาตรงนี้จะไปอำเภอตะการพืชผลครับ เป็นเส้นทางตัดใหม่ครับ ตัดประมาณสักไม่เกินสิบปีดีครับ ตั้งแต่เป็นถนนสี่เลนมานะครับ ตรงหมู่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นบ้านกอกนะครับ สำหรับคอมอเตอร์ไซค์เก่าๆถ้าใครมือสองจะรู้ดีครับ จะเป็นแหล่งขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์มือสองยุคแรกๆเลยครับ ประมาณเกินยี่สิบปีมาแล้วครับ แถวบ้านกอกนี่ครับ จะมีร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์เก่าๆเยอะมากเลยครับ สี่ห้าร้านร้านใหญ่มากครับ สายๆหน่อยอากาศกำลังดีๆครับ มีแดดออก เอาเอ้ยโอ้ข้ามถนนไม่มองข้างหลังเลย โอ้เกือบไปแล้วผมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว เสี้ยววินาทีฮะ มอไซค์คันเสื้อสีเหลืองเมื่อกี้ ขับมาขวามือไม่มองเลยครับ เกือบไปแล้วครับ โอ้โห ผมกำลังวิ่งอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับความเร็วผมจากร้อยยี่สิบลงมาร้อยครับวินาทีเดียวครับโอ้ก็ตกใจนิดหน่อยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมกำลังจะตีออกขวาออกแซงรถข้างหน้าไม่รู้ว่ามันมีมอไซค์อยู่ข้างๆรถปิกอัพโอ้โหเล่นตีขวามาไม่มองข้างหลังเลยเกือบไปแล้วครับสติครับขับรถต้องมีสติ ฮะถึงบ้านแคนใหญ่แล้วครับบ้านปิ้งไก่เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างไปกินที่ทุ่งนากันครับผมผมมาทีไรผมก็จะแวะเจ้านี้แหละครับ เจ้าประจำครับสวัสดีครับ
ไปเราไปไหนมา
แวะอีกแล้ว เห็นยังไงทั้งนั้น
ไม่กลับ
<laughs>
เรียกเลยล่ะ
เอาตัวหนึ่ง
สับว่าบ่สับ
เอาเอาแต่ไม่ออก
ทำไมต้องตัว
เออ เอาข้าวเหนียวหน่อย
งาม
เอาเลยตัวไหนก็ได้
บ่ต้องสับ
ไม่ต้องสับเอาแต่ไม่ออกใช่ ยังเฮ็ดลาบบ่ทั้งนั้น <laughs> ข้าวเหนียว
ตัวนี้เท่าไหร่ดี
สิบบาทครับ ไปแล้วครับ ที่ถนนตามบ้านนอกนะฮะยังมีถนนแคบๆถ้าเราจะไปนะเราจะสวนทางไปเนี่ยเราต้องรอ ให้คันที่อยู่ข้างในออกมาก่อนครับก็เหมือนเส้นซ้ายมือที่จะไปนาผมนี่นะครับ เดี๋ยวไปก่อนครับ อ้าวเอ้ยมีมาอีกคันหนึ่งอ้าวจอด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 ชิดชิดชิดครับชิดชิด ถนนแบบนี้มันจะเป็นถนนลาดปูนนะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาเทปูน อบตเทปูนยังไงฮะ ให้รถสวนทางกันไม่ได้เลยอ่ะ ถนนสวนทางกันไม่ได้เลยครับแต่ดีฮะเป็นช่วงสั้นๆประมาณหนึ่งกิโล ไปแล้วครับ ถึงแล้วครับถึงทางเข้าที่นาแล้วครับ แดดยังอ่อนๆอยู่เลยครับยังไม่สายเลย แดดยังอ่อนๆอยู่เลย ถนนทุ่งนี้ก็เป็นถนน ถนนในทุ่งนาครับ เป็นถนนในทุ่งนาอ้าวเฮ้ยเจอทราย ผมเติมลมยางแบบแข็งมาด้วย ต้องต้องต้องค่อยๆไปครับ โอเคโอเคโอเค ผ่านครับผ่านผ่าน บางทีก็เห็นมันไม่น่ากลัวนิดนิดหน่อยๆก็ไม่ได้ครับ ต้องระวัง ต้องระมัดระวังตัวเองครับ มาคนเดียวด้วยครับล้มแล้วขึ้นยาก ถึงแล้วครับที่นาผม โอ้ข้าง ข้างขวานี่มีการเผาฟางด้วย มีการเผานาด้วย ที่นาตรงนี้ผมมาประจำนะครับ หนีความวุ่นวายจากในเมืองก็มานอนนาอยู่นี่แหละครับ มานอนนากินปลาอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวจะทำ บ้านหลังเล็กๆทำกระท่อมกระท่อมเป็นที่อยู่ที่นอนตรงนี้สักหลังแล้วครับ สำหรับคลิปพามาดูนาวันนี้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ ก็เกือบไปครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสมาชิกของ Loongder Rider ด้วยนะครับที่ให้กำลังใจตลอดมาถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Loongder ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ดูบรรยากาศทุ่งนาครับดูบรรยากาศทุ่งนา เช้าๆครับแดดอ่อนๆ ออกจากอุบลยัง ตะวันกำลังขึ้นครับมาถึงที่นากันแล้วก็ แดดยังอ่อนอยู่เลยครับผม